สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต ใน EP ที่ 191 กันค่ะ
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด 27 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ หากท่านใดสนใจหมายเลข2นะคะ เป็นพระงานสายประกวดค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆ1เหรียญเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาวันนี้อยากให้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะท่าน หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่8ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบใช้งานให้กับพี่ๆได้ไปเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันราคาเบาๆราคาถูกๆค่ะวันนี้ค่ะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่16พระหางหมากนะคะ หมายเลข17พระคำข้าวค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขที่22 23 24นะคะท่านสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทานจองทานได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่1ขอเปิดด้วยพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกนกนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นพระเนื้อดินเผากุลานทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่าน องค์นี้นะคะ นี่ค่ะอยู่ในถุงซีลเลยนะคะ หนูขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้รับในองค์สวยสมบูรณ์ 100% ค่ะพี่ๆท่านใดศรัทธาพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่องค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่650 บาทค่ะ650 บาทนะพี่วันนี้ไม่รอช้านะคะ ท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพี่ๆดูนะคะ มีซุ้มกระหนกข้างซ้ายขวาท่านชัดนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ กุลาชัดเจนเลยนะคะพี่ๆกำแพงเพชรนะคะ พี่ๆได้รับองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ อยู่ในถุงซีลเลยนะคะ นี่ค่ะไม่มีสภาพการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ สวยมากๆเลยนะคะ พระซุ้มกอนะคะ กรุกำแพงเพชรค่ะ วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ ได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยค่ะพี่ๆ650 บาทเท่านั้นนะคะ650 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข2ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักวันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้นะคะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศค่ะพี่ๆ เหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลย700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะพี่อยากให้ชมเหรียญกันชัดๆเลยนะคะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะไม่อยากให้พลาดนะคะพี่ๆเหรียญงามมากๆเลยนะคะ อยู่ในถุงซีลค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนพร้อมหูห่วงเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆดูหน้าเหรียญนะคะ ลายเส้นคมลายเส้นสละสลวยหน้าเหรียญท่านชัดมากๆค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะพี่ท่านใดซ้ายหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08นะพี่ หน้าเหรียญดวงตาท่านชัดมากๆเลยนะคะจมูกเลยนะคะพี่ สวยมากๆค่ะท่านได้รับนะคะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ700 บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข3ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จค่ะโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ พระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่านดูนะคะเสียนงามๆเลยนะคะ อยู่ในกล่องเลยนะคะพี่ๆด้านหลังค่ะจะมี เป็นผ้ายันเป็นสายสิญจน์นะคะพี่ๆท่านใดรับนะคะองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข4ค่ะรายการนี้นะคะเป็นอนุสรณ์100 ปีนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ องค์นี้นะคะพระสมเด็จนะคะพี่ๆสวยนะคะนี่ค่ะมีเม็ดตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะท่านได้รับแบ่งปันให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทนะคะพี่ๆเนื้อหามวลสารชัดเจนเลยนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะเนื้อผงขาวนวลงดงามมากๆเลยนะคะ พร้อมกล่องค่ะท่านได้รับวันนี้แบ่งปันให้เลย400 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระร่วงกวาดรานนะคะพี่ๆเนื้อกุ สำริดเงินนะคะเป็นพระกุเดิมๆนะคะ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่ๆเลยนะคะเป็นพระร่วงกวาดรานค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านได้รับปล่อยให้เลย400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่พระร่วงกวาดลานรายการนี้นะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูยานวิราชหรือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะปี2503ค่ะพี่อายุท่าน82ปีนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบ2ห่วงเลยนะคะ ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข7ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่ๆของหลวงปู่เพิ่มนะคะ เหรียญเป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะคะพี่หลวงปู่เพิ่มนะคะหน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะ นี่ค่ะวัดกลางบางแก้วนะคะ ท่านใดรับเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะพี่ๆ เนื้อองค์พระงามมากๆนะคะเก่าเดิมค่ะวันนี้ไม่รอช้านะคะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมไปเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันให้เลยที่400บาทค่ะ400บาทนะคะท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะน่าจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ หากดูแล้วชอบศรัทธาองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะพี่สนใจแบ่งปันให้เลยนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข9ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เช่นกันนะคะพี่ นี่ค่ะได้แบ่งปันมานะคะท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพระครูวิสัยโสพลงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะคะเหรียญนี้ท่านได้รับแบ่งปันให้เลยนะคะ450บาทค่ะ450บาทนะคะพี่ มากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้สนิมแดงนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ นี่ค่ะสนิมแดงนะคะเนื้อเก่าเลยนะคะพี่ ท่านได้รับองค์นี้นะคะแบ่งปันให้เลยที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นพิมพ์เตารีดนะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่400บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะปลดหนี้ของหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะเป็นเนื้อผงเกสรค่ะท่านได้รับปล่อยให้เลย550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะพี่หลวงปู่โตนะคะเนื้อผงเกสร550บาทพร้อมเลี่ยมไปเลยนะคะพี่เลี่ยมใช้งานเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข12ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่จัมโบ้รุ่นที่2นะคะเป็นเนื้อก้นครกลายเสือค่ะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงพี่ๆดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะสวยมากๆค่ะองค์จริงสวยกว่าในคลิปวิดีโอนะคะพี่ได้รับของตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะพี่มีหลายรายการให้รับชมกันเลยนะคะท่านใดรับองค์นี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข13ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญเท้าท่านเท้ามหาพรหมนะคะธาดานะคะพี่เหรียญเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองค่ะวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ350 บาทค่ะด้านหลังเป็นกรงจักรนะคะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะพี่พร้อมห่วงเดิมๆนะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะ350 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่ๆล็อกเก็ตท่านนะคะด้านหลังขาดรอยจานยันชัดท่านชัดนะคะท่านใดรับล็อกเก็ตหลวงปู่ดูแบ่งปันให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะท่านใดรับองค์นี้แบ่งปันให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านใดเข้ามารับชมหรือว่าโชคดีมากๆค่ะมากันต่อนะคะที่หมายเลข16ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระหางหมากนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะตรงองค์พระองค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะพระหางหมากนะคะสวยมากๆค่ะองค์พระท่านนะคะพร้อมเลี่ยมให้กับพี่ๆเลยนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้รับองค์นี้แบ่งปันให้เลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข17ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระคำข้าวนะคะพี่ๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเช่นกันค่ะองค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมเช่นกันนะคะพี่ๆท่านได้รับองค์นี้แบ่งปันให้เลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่อยู่ในชุดชานหมากแห้งด้านหลังก็จะมีสายสิญจน์มีผ้ายันค่ะท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะมากันต่อที่หมายเลข19ค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อผงคุกรักของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะท่านใดรับนะคะปล่อยให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะเนื้อผงคุกรักค่ะพี่ๆปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะมากันต่อนะคะที่หมายเลข20ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญพระสังวรพิมลนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญปี18หลังพัดยศค่ะท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข21ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเขี้ยวพระพิฆเนศนะคะพี่ๆเป็นเขี้ยวนะคะแกะสลักได้งดงามค่ะเป็นอันนี้ค่ะพระพิฆเนศนะคะหัวช้างนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมเป็นขดลวดนะคะท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข22ค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่เหรียญเปลือยท่านนะคะงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะหน้าตาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมท่านชัดปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่23ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะพี่ๆท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะแบ่งปันให้400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่24ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพค่ะเป็นเหรียญธรรมขันธ์นะคะพี่ๆแบ่งปันให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะพี่ๆมากันต่อนะคะที่หมายเลข25ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะเวลาเขย่านะคะรู้สึกว่ามีปรอทนะคะเนื้อหามวลสารอยู่ด้านในด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญปล่อยให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่26ค่ะ รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายนะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลย450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะพี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะด้าน เหรียญมีรอยจานด้วยนะคะพี่พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ450 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข27ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อเงินรายการนี้ค่ะด้านบนนะคะอักขระไว้ว่าพ่อเงินนะคะแบ่งปันให้ที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะคะพี่วันนี้ไปไวอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ นี่ค่ะอยู่รับชมไปพร้อมๆกันได้นะคะท่านนะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะเหรียญสวยรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะองค์นี้นะคะ450 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะคะท่านกติกานะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0891927153 7153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ วันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปน้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันในทุกๆวันนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะพี่ๆหนูส่งคลิปให้ชมในทุกวันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ